สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้จะขลิบใบนะคะ ขอบใบของสีทอง สีขาว สีหยกนะคะ เขาจะแห้งอย่างนี้ค่ะ นะ ดูไม่สวยงามนะคะ ก็ต้องคอยขลิบออกนะคะ จะตัดก้านใบไม่ได้ค่ะ เสียดายสีนะคะ นะ พวกนี้เขาจะเป็นพวกที่กลายพันธุ์มานะคะทำให้ขอบใบเขา ขอบใบแห้งอยู่เรื่อยๆนะคะ เราก็ต้องคอยตัดนะ ตัดแล้วสวยค่ะ เห็นไหมคะ ตัดแล้วสวยดูสดใสนะคะ เนาะเก็บไว้ทุกก้านเลยค่ะ แต่ว่าต้องคอยขลิบใบนะคะ ที่ขอบใบแห้งๆไปนะคะ อันนี้หยกค่ะ หยกเขียวนะคะ อันนี้สีทอง อันนี้สีทอง อันนี้ก็สีทองด้วยนะคะ อันนี้ขาวเผือกค่ะ ขาวเผือก อันนี้เลี้ยงยากมากนะคะ ขาวเผือก นะมี2ต้นตอนนี้นะคะ ค่ะ ขาวเผือกนะคะ สวยงามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ